สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมีอีกตัวหนึ่งเป็นลิง ตอนก่อนมามีเป็นสไมลี่ มีเป็นคน แล้วก็มีเป็นฮาโลวีน ตอนนี้หนูมีเป็นลิง นี่ตัวนี้หนูใช้ดูนะคะ นี่ตัวนี้เป็นลิง น่ารักไหม มันกำลังปิดปาก ถ้าทำอย่างนี้มันจะปิดตาแล้วก็หัวเราะน่ารักไหม ลิงเนี่ยได้มาตอนเริ่มแล้ว ตอนเริ่มมันยังไม่มีมา หนูหามา ตอนเริ่มมันแค่มีฮาโลวีน แล้วก็ครั้งที่สองที่ดูมา มันมีเป็นสไมลี่ แล้วก็ครั้งที่สามมันมีเป็นคน ครั้งที่สี่มันจะมีเป็นลิงมา นี่น่ารักไหม แต่เราจะดูกันครั้งที่ห้ามันจะมีอะไรนะคะ พูดผิด